เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนขี้เหร่เราเป็นคนหน้าแก่กว่าวัย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
43 ค่ะ หนูเคยคุยกับหมอที่เมืองไทยเรื่องของการทำศัลยกรรมหมอที่เมืองไทยบอกว่าให้หนูไปสวดมนต์นั่งสมาธิเขาไม่ทำให้หนูหนูไปถึงโรงพยาบาลหนูพยายามบอกเขาว่าหนูอยากเป็นคนสวยอะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยกลับมาก่อน ไม่ได้หรอก
ตอนแปลงหน้าเป็นคนหน้าใหม่มีความสุขกับชีวิตนะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับ พี่อยากรู้ว่าทำไมเราโดนเด็กหลอกเยอะมากปุ๊กทั้งที่ดูปุ๊กแล้วน่าจะเป็นคนที่ น่าจะอ่านคนออกนะ
คืออย่างนี้ค่ะพี่ ต้องบอกว่า ถ้าเขาหลอกเราตรงๆเนี่ยถ้าเขาขอเราเลยเราเป็นคนไม่ให้ อย่างที่พี่ดูหนูออกค่ะถูกต้องแต่เขาจะมาในมุมที่แบบว่า เขาไม่มีแล้วพอเขาไม่มีเนี่ย ด้วยความที่หนูเป็นคนที่ถ้ารักใครหนูเป็นคนทุ่มหนูให้เขาเอง ดังนั้นเนี่ยคนผิด จนถึงวันนี้หนูยังยืนยันว่าเป็นตัวหนูเอง
โอเค
คือเรารักเขาถ้าเรารักใครเราจะให้
ยกตัวอย่างสิ
ต้องเท้าความไปถึงเรื่องประมาณเมื่อ15ปีที่แล้วเนาะเพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนนั้นหนูอายุน้อยอยู่ประมาณ28แต่น้องเขาเนี่ยจะอายุประมาณ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
19 43ค่ะ พี่วูดดี้เชื่อไหมคะ
คุณต้องบอกพี่เลยว่าคุณใช้อะไร คุณไปหาหมอไหนแล้วคุณกินอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่ว่าเรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าไหมพี่ว่าเรื่องผู้ชายคงอะไรทิ้งไปก่อนไหมหรือ
วัน ได้ เอาที่พี่
40 กว่าแต่เมื่อก่อนหน้านี้ที่โดนหลอกเกิดอะไรขึ้น
สถานการณ์ก็คือ น้องเขา ตอนนั้น19ส่วนหนู28แล้วคือหนูเกิดมาเป็นคนที่ หน้าแก่อยู่แล้วตอนที่หนูอายุประมาณ28เนี่ยหนูจะหน้าเหมือนประมาณ35ซึ่งปกติเนี่ยหนูไม่เคยเปิดเผยรูปก่อนศัลยกรรมที่ไหนเลยนะพี่ที่นี่เป็นที่แรก เหตุผลเพราะว่าหนูอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนที่ อกหัก เขากลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น
เล่าสิเกี่ยวกับภาพนี้
ค่ะตอนนั้นเนี่ยตามภาพนี้เลยนะคะหนูก็ไปตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งที่อายุห่างกับหนู10ปี ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะทำศัลยกรรมเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนขี้เหร่แต่เรารู้ว่าเราเป็นคนที่หน้าแก่กว่าวัยแค่นั้นแต่น้องเข้ามาจีบเราเองเมื่อน้องเข้ามาจีบเราเองเนี่ยเราไม่ได้ไปจีบเขาก่อนถูกไหมคะหนูก็ตอบรับเพราะหนูก็ ชอบเขาเพราะเขาหล่อมากอันนี้พูดตรงๆเลยคือแบบเขามาจีบครั้งแรกก็คือแบบโป๊ะเชะถูกสเปคอย่างแรง แบบนี้ค่ะแล้วก็พอน้องเข้ามาเนี่ยน้องเขาไม่มีเงินก็ไม่แปลกเพราะบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีฐานะแล้วก็เขาก็ยังไม่ได้จบมหาลัยด้วยความที่เรารักเขาอะค่ะเราก็เวลาเห็นเขาอยากได้อะไรเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ซื้อให้กับเขา แล้วเราก็ให้เงินเดือนเขาบ้างแต่ไม่เยอะนะ เพราะว่าตอนนั้น ปุ๊กก็เป็นผู้แทนยา เงินเดือนปุ๊กก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท ดังนั้นเนี่ยเราก็ให้เงินเดือนเขาประมาณเดือนละหมื่นหมื่นนิดๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เรามีบัตรเครดิตให้เขาเราก็เปิดบัตรเครดิตให้เขาแล้วเขาก็จะรูด สิ่งที่เขาจะซื้อก็คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์
อืม
แบบนี้ซึ่งเราก็มีความสุขที่เราได้ให้เขาอะค่ะ
ครับ
เราก็ ให้บัตรเครดิตเขาทำบัตรเครดิตให้เขารูดโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะรูดเท่าไหร่ แต่เราก็ สามารถให้เขาได้อะเพราะเราก็
ไม่ได้คิดว่าเขาจะรู้เท่าไหร่
ใช่เพราะว่าก็ตามก็เต็มก็ถ้าเต็มวงเงินเราก็สามารถที่จะ
cover ได้
สารภาพตรงๆนะพี่ว่าหนูจ่ายขั้นต่ำ แต่หนูไม่ได้บอกเขาว่าเรามีความตรงนี้เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอายุเยอะกว่าแล้วเรารู้สึกแบบว่าหนูไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินต้องบอกเลยว่าตอนนั้นหนูเป็นคนใช้ตังค์สุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าเฮ้ยเราจะแบบว่าต้องจ่ายปิดบัตรเครดิตได้
อืม อืม
100% หรือเปล่าเราไม่แคร์
แต่เชื่อว่าดิฉันหาได้
ใช่เชื่อตรงนั้นเชื่อตรงนั้นเพราะว่าเราก็ทำงานเป็นผู้แทนยาแล้วก็ไม่ได้แคร์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเป็นคนที่บริหารการเงินได้ไม่ดี
อืม อืม
ทุกครั้งที่เราไปเที่ยวกับเขาอ่ะ เขาก็จะพาเพื่อนมาด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านหน้ามหาลัยเพราะเขายังอายุไม่ถึง20เขาจะไปที่อื่นไม่ได้ เนื่องจากถ้าต้องเกิน20ถึงจะเข้าผับตามปกติได้เขาก็จะพาเราไปร้านกินเหล้าหน้ามหาลัยแต่เวลาเขาไปเนี่ยเขาก็จะพาเพื่อนๆมาด้วยแล้วคือเพื่อนเนี่ย ประมาณบางทีเนี่ย 20-30 คนเลยนะพี่แล้วคือเขาก็ไม่ได้ให้เราเลี้ยงนะแต่ด้วยความที่เราอ่ะอยากให้เพื่อนเขายอมรับ มันความผิดมันอยู่ที่เราเองเลยมันไม่ได้
อืม อืม
ถึงวันนี้ปุ๊กก็ไม่ได้โทษผู้ชายนะคะ
ครับ
คือ เราก็รูดบัตร ไปเพราะเรารู้สึกว่าน้องพวกนั้นเขาอายุน้อยกว่าเรา10 กว่าปีเรา มันเหมือนมีความหน้าบางอะ
อืม
ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราแก่แบบนี้อะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายเรากลัวเพื่อนเขาไปนินทาเขาว่าแบบเฮ้ยแบบมึงเอาทำไมวะผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า สุดท้ายมันจบลงยังไง
สุดท้ายมันก็จบลงที่ว่าคือในกลุ่มนั้นจะมีผู้หญิงอยู่แล้วแต่น้องผู้หญิงคนนั้นก็หวัดดีหนูตามปกติเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยวันหนึ่ง สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของหนูตลอดกาลก็คือ น้องผู้หญิงคนนั้นโทรมาบอกหนู คือเขาโทรมาร้องไห้ แล้วเขาโทรมาบอกหนูว่าเขาท้อง ด้วยความที่มีเซนส์อยู่แล้วจริงๆเราก็สงสัยมานานแล้วเพราะว่าทำไมเห็นคนนี้ตลอดเลยแล้วก็แบบทุกครั้งเลยว่าแบบเวลาเราไปส่งเขาไปกินเหล้าบ้านเพื่อนน่ะ เราก็จะเห็นคนนี้มารับตลอดแล้วแต่งตัวนุ่งสั้นเราก็เคยถามแฟนเรานะว่าเฮ้ยชอบเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาดูน่ารักดี แต่แฟนเราบอกว่าถ้าเขาจะเอาเขาเอาไปนานแล้วเพราะคนนี้เคยแอบชอบเขาอยู่พอเราได้ยินแฟนเราพูดอย่างเงี้ย เราเชื่อเขาอะพี่เข้าใจไหมคือเราเป็นคนที่แก่กว่าเขาแต่เราไม่อยากเป็นคนแก่ที่ดูงี่เง่าไงเราก็เลยเลือกที่จะเชื่อเขาทีเนี้ยน้องคนนั้นเขาโทรมาบอกว่าเขาท้อง เราก็คำถามถัดไปเลยนะที่หนูถามคือ กะใคร คือตอนนั้นน่ะหนูพุ่งประเด็นเลยว่าเฮ้ยกะใครพอเขาตอบมาเลยว่ากับแฟนหนู ความรู้สึกของหนูคือเฮ้ย แล้วสองคนนี้มันทำอะไรกันอยู่วะ
อืม
มันทำอย่างนี้กับ ขอโทษนะคะตอนนั้นคิดนะไม่สุภาพนิดนึงนะพี่ มันทำอย่างนี้กับกูได้ไง คือตกกระจายแล้วก็ถามเขาว่าหนูทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง เขาตอบกับหนูบอกว่า เขา คบกันมาก่อนหน้าหนูหนูเป็นคนมาที่หลัง หนูช็อกมากเลยว่าเฮ้ยอยู่ดีๆอ่ะเราแบบว่ารู้สึกความรู้สึกของเราเป็นคนแรกอ่ะเหมือนเราโดนย้าย status เป็นคนที่สองอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ผู้ชายสั่งให้เขาเงียบไว้ถ้าเขาอยากมีเงินใช้แล้วบัตรเครดิตที่หนูให้ผู้ชายถืออ่ะ
เอาไปให้ผู้หญิงใช้ด้วย
เขาถือ
ผู้หญิงถือ
ใช่ผู้หญิงถือ เขาพูดอย่างนี้ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าหนูไม่ไปจากผู้ชายคนนี้ ชีวิตเราก็จะมีเรา3คนอย่างนี้ตลอดเพราะตอนนี้เขาท้องผู้ชายคนนี้แล้วแล้วเขาจะไม่ปล่อยด้วย
อืม
คือตอนนั้นคือหนูหูอื้อไปหมดเลยแล้วคือจริงๆ คือความรู้สึกคือเราอะ จะร้องไห้ละแต่เราเป็นคนอย่างนึงเลยนะพี่คือหนูเป็นคนฟอร์มดีคือไม่ว่าหนูจะเจ็บยังไงหนูจะเป็นคนไม่ร้องไห้ให้ใครเห็นนะจริงๆตอนนั้นอะใจไม่ไหวละก็เลยตัดสายเขาทิ้งเลยแล้วพอตัดสายเสร็จคือเราปล่อยโฮเลยเรารู้สึกว่าเราแบบเสียใจมากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะทำไมคนอย่างเราเพราะเราคิดว่าตัวเองฉลาดด้วยไงคือคนอย่างเราคือถ้าเขามาตรงๆเหมือนที่พี่วูดดี้ถามหนูว่าเฮ้ยถ้าเขามาตรงๆทำไมดูเหมือนว่าหนูเป็นคนฉลาดใช่ไหมใช่พี่หนูคิดเสมอว่าหนูเป็นคนฉลาดไงแล้วพอมันเจออย่างนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นกับเราได้ไงวะทำไมวะเพราะว่า กูแก่หรือเปล่า อย่างเงี้ย มันทำให้หนู คิดแล้วหนูนอนไม่ได้3วัน
คุณได้มีโอกาสลงทุนเรื่องศัลยกรรมเพราะว่าคุณมองว่าอายุคุณ หน้าคุณดีกว่ามันแก่เกินวัยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งเลยที่ศัลยกรรมเนี่ยเพราะว่า ไม่ได้คิดตอนแรกไม่ได้คิดว่าตัวเองน่าเกลียดแต่คิดอย่างเดียวเลยว่ามีคนบอกเลยว่าเราหน้าดุหน้าเหวี่ยงซึ่งถ้าเห็นจากภาพก่อนศัลยกรรมจะรู้เลยว่า
อืม
ไอเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยคือนิสัยไม่ดี
มันเป็นองค์ประกอบไหนที่คิดว่า ดูแล้วดุ
คืออาจจะเป็นตามั้งหรือว่าตรงร่องแก้มที่ตกมั้งหนูไม่แน่ใจพี่แต่ว่าคือรวมๆแล้วถ้าพี่วู้ดดี้เห็นนะพี่วู้ดดี้จะมองเลยว่าหน้าคนนี้ดูเหมือนผู้หญิงที่
ครับ อืม
เหวี่ยงแล้วแบบเหมือนว่าวีนอะซึ่งจริงแล้วหนูอะไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะคือหนูเป็นคนที่แบบว่า คือเราไม่ใช่คนเหวี่ยงไม่ใช่คนวีนแต่ว่ามันดูไม่อ่อนโยนอะแต่พอการทำศัลยกรรมเกาหลีเนี่ย
ครับ อืม
มันสามารถเปลี่ยนให้เราดูอ่อนละมุนได้แล้วมันทำให้เราดูอ่อนเยาว์ได้
ซึ่งเปลี่ยนเป็นหน้านี้หรือหน้าก่อนหน้านี้
เปลี่ยนเป็นหน้านี้ค่ะ
หน้านี้เลย
ใช่เปลี่ยนเป็นหน้านี้เลย
มา ก็มาไกลในระยะเวลาไม่กี่วัน
หมายถึงว่าจากวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
จากวันนั้นปุ๊บหนูก็ทำการติดต่อมาทำศัลยกรรมที่เราทำหลายครั้งเหมือนกันค่ะเพราะว่าครั้งแรกหนูมีเงินไม่พอเนื่องจากบัตรเครดิตของหนูโดนผู้ชายรูดหมดละแล้วก็เงินค่าทำศัลยกรรมเนี่ยหนูไม่มีแล้วหนูไม่อยากจะขอพ่อแม่เพราะว่า
อืม
ไม่อยากรบกวนเขาจากเรื่องไร้สาระแบบนี้หนูก็เลยทำการกู้ที่ธนาคารทหารไทยแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมันจะเสียดอกเบี้ย20% แต่หนูก็
บอกเขาว่าไปทำอะไรอ่ะ
เขาไม่สนใจนะพี่
อ๋อ
มันเป็นการกู้แบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเขาไม่สนใจนะขอให้เรามี statement
ร้อยละยี่
20%ใช่
กู้ไปเท่าไหร่
มันหนูเอาเต็มจำนวนเงินแต่หนูได้แค่ล้านหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะสืบมาว่าหนูมีบัตรเครดิตติดอยู่3ใบ
อืม ครับ
ซึ่งออกมาล้านหนึ่งหนูก็เอาเงินล้านหนึ่งมาทำศัลยกรรมแต่พอไปถึงที่โรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีตกใจมากเลยพี่เพราะว่าหนูเคยคุยกับหมอที่เมืองไทยเรื่องของการทำศัลยกรรมมาบ้างอยู่แล้วเพราะตอนแรกก็อยากทำที่เมืองไทยแต่พอไปปรึกษากับหมอที่เมืองไทยอ่ะหมอที่เมืองไทยบอกว่าให้หนูไปสวดมนต์นั่งสมาธิเขาไม่ทำให้หนูเขาบอกว่าหนูอ่ะ เหมือนแบบอาจจะเห็นสภาพจิตใจมั้งเพราะว่าคนไทยด้วยกันเวลาคุยหมอเขาอาจจะรู้ว่าเฮ้ยแบบอกหักมาแล้วแบบ
อืม
ดูสภาพจิตใจแบบไม่ปกติหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจหรือเป็นเพราะอะไรไม่รู้แต่หมอไม่ทำให้หนูตอนนั้นนะเรื่องนานแล้วประมาณ15ปีที่แล้ว คือหนูก็เลยตัดสินใจมาทำที่เกาหลีพอทำที่เกาหลีปุ๊บเนี่ย พี่วูดดี้เชื่อไหมคะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ตามรายการศัลยกรรมเนี่ยปกติที่เมืองไทยเขาไม่ทำให้หนูเนี่ย ที่เกาหลีหนูเจอไป20กว่ารายการ
อืม
หนูช็อกมากเลยหนูเตรียมเงินมาล้านหนึ่งหนูคิดว่าหนูจะเหลือกลับบ้านหนูไม่เหลือแถมขาดด้วย
ทำไงอ่ะ
ก็ทำเท่าที่ทำได้
โอเค
จากนั้นก็เก็บเงินแล้วก็มาทำใหม่เรื่อยๆ
แต่ตอนแปลงหน้าเป็นคนหน้าใหม่
ค่ะ
มีความสุขกับชีวิตไหม
มีความสุขค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจเลยว่าต่อไปเนี้ยเราจะไม่เอาเงินให้ผู้ชายเด็ดขาดเราจะเอาเงินมาให้กับคนที่เรารักแล้วก็ตัวเราเท่านั้นแล้วก็มีความสุขตรงที่ว่าตอนที่ทำทุกๆครั้งในระดับขั้นตอนไม่ว่าเราจะเป็นขั้นตอนในการมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีเราคิดอย่างเดียวเลยผู้ชายคนนี้ต้องเสียดายเราเพราะว่าเราคิดเลยว่า เราเข้าใจเขาเราเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เขาเราเป็นมันสมองให้เขาเราดีกับเขาทุกอย่างอีขาดอย่างเดียวเลยคือเราอาจจะ แก่และอาจจะดูสวยไม่พอแค่นั้นเองเราคิดอย่างนั้นเลยว่าเราจะต้องทำยังไงให้คนนี้เขากลับมาหันมาแล้วแบบรู้สึกแบบว่าคือผู้หญิงเนี้ยเขาไม่สามารถหาได้ในชีวิต
อืม แล้วเป็นอย่างนั้นไหม
เป็นแบบนั้น
เหรอ
เป็นแบบนั้นมีความสุขมากมากในวันที่เขาแบบว่าดิ้นรนอยากจะกลับมาคืนดีกับเรา
ไม่น่าเชื่อทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้
มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกุศโลบายนะพี่เพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นเหมือนว่า
อืม
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเพราะว่าหนึ่งก็คือทำให้เขาเสียดายเราแล้วก็อีกสองก็คือทำให้เราดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งหนูรู้สึกว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับลูกผู้หญิงทุกคนที่กำลังอกหักอยู่
ซึ่งผู้ชายก็ผ่านไปแล้วแหละเนาะแล้วพี่ว่าคุณอย่าบอกนะว่ายังคบกันอยู่
ไม่เอาแล้วพี่ไม่ถึงแม้ว่าเขากลับมาเราก็
โอเคพอมันไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ ตั้งแต่วันนั้น เขามาเป็นครู และผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่า
ใช่
ปุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ มองว่าฉันรับผิดชอบชีวิต ฉันเป็นคนเลือกเอง
ค่ะ ค่ะ
และพี่มองว่าเมื่อไรก็ตามที่เรามองว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม ค่ะ
ชีวิตมันง่ายโคตรเลยอะ ใช่ไหมแต่ว่าคนจะเล่นเกมของการเป็นผู้ถูกกระทำ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้โดนก็จะอ้างนู่นอ้างนี้อ้างนั่นแล้วเป็นเหยื่อเนาะมันง่ายกว่าเพราะว่ามันดูน่าสงสารแล้วมันก็เบลมอย่างอื่นแต่พอเราบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนจาก
ค่ะ
ชีวิตเนี่ย ที่พังที่แย่ที่เจ๊งที่ ฉัน
ใช่
เลือกเอง
ถูกค่ะถูกค่ะเพราะหนูเป็นคนคิดอย่างนี้เสมอหนูก็เลยยอมรับว่าฟื้นตัวเองได้ไวแล้วก็ไปได้ไกลกว่าเดิม
คือจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองว่าเราเป็นต้นเหตุเนาะ
ค่ะ
มันฟื้นได้เร็วมากเลย
อืม
เพราะว่า สมมติว่าเขาบอกเลิกอ่ะ มันจะหาต้นเหตุอ้าวก็เราเลือกเขาเข้ามาในชีวิต
อืม
ก็เราถ้าบอกว่าเราเลือกตัดสินใจทำเราเลือกแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็จะสามารถบอกว่างั้นเราก็เปลี่ยนได้
อืม
เราเป็นผู้
ใช่ค่ะ
กำหนดชีวิต
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเองแล้วพลังกลับมาทันที
ใช่ใช่
พลังกลับมาทันทีแล้วมันไปต่อได้ง่ายอันนี้ฝากสำหรับคนที่ยังมองว่าทำไมฉันหลุดออกจากวังวนไม่ได้สักที
ใช่ อืม
เพราะบางทีเราอาจจะมัวแต่โทษทุกอย่าง
ใช่แต่ยกเว้นยกเว้นคนที่อยู่ในกระจก
รอบข้าง ใช่
อาใช่ค่ะ
เอาล่ะ ศัลยกรรมสร้างความมั่นใจเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงเยอะมากจนกระทั่งวันนี้เนี่ยคุณยึดมาเป็นอาชีพเลย
ค่ะ
และประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
เขาใช้ชื่อว่าปุ๊กจิวเวลรี่
ถ้าเป็นชื่อของ Jewelry Plastic Surgery เนี่ยมาจากโรงพยาบาลที่ปุ๊กทำงานอยู่ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลนี้
เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ปุ๊กแปลงโฉมนี้มาได้
ครับ
และตอนแรกที่เราไปเนี่ย เราไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้หน้านี้นะพี่วูดดี้
นักไกลมาก
ใช่และตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นคนชอบผู้หญิงสวยแบบเฉียวๆอ่ะ
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเราอ่ะเหมาะกับสวยแบบน่ารักเพราะว่าพี่เชื่อไหมหนูไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บอ่ะหนูพยายามบอกเขาว่าหนูอยากเป็นคนสวยอ่ะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยกลับมาก่อน ไม่ได้หรอกเพราะว่าสูง150พี่เข้าใจไหมแล้วหน้าสั้นด้วยความที่สูง150กับหน้าสั้นสภาพของร่างกายอ่ะมันจะเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ได้ไหมสวยได้ไหมไม่ได้
เออ เออเออพี่ลืมคิดประเด็นเนี้ยมันก็อาจจะไม่เข้า
มันจะไม่มันได้แต่ว่ามันจะไม่เสริมฤทธิ์กัน
โอเค
คือเวลาเราจะสวยเนี่ยเราต้องทุกอย่างต้องแบบเป๊ะสมดุลไปหมด
เออ เออเออเออ
ดังนั้นเนี่ยหนูไปเจอกับหัวหน้าหนูมิสโยเซเปียวเขาเป็นหัวหน้า plastic designer ตอนนั้นแต่คือว่าหนูก็เข้าไปเป็นลูกค้าแล้วปรึกษากับเขา เขาก็บอกว่า เธอไปได้ไม่ไกลถ้าเธอเอาทางนี้
อืม
เธอกลับมาก่อนเธอเป็นคนน่ารัก
อืม
หนูก็เพิ่งรู้นะพี่ว่าหนูเป็นคนน่ารัก
แล้วมันเห็นผลลัพธ์ไหมคนมาชอบเพราะความน่ารักไหม
ก็ดีขึ้นเยอะมากถ้าไปในสไตล์ตัวเองที่อยากได้นี่ป่านนี้คือแบบมันคงไม่มาปังขนาดนี้
เออ อืม ที่เราเชิญปุ๊กมาคุยเพราะว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะเรื่องศัลยกรรมและประเทศเกาหลีรู้ทุกซอกทุกมุมไม่ใช่ว่าร้านไหนอร่อยอย่างเดียวนะครับแต่ว่ารู้หมดว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
อะไรควรอะไรไม่ควรวิธีการเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณการอกหักครั้งนี้จากน้องนะคะที่เขาทิ้งปุ๊กไป หลังจากที่เราอกหักเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ตัดสินใจมาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลศัลยกรรมที่เกาหลีชื่อโรงพยาบาล Jewelry Plastic Surgery นะคะแล้วก็ ดร.ชินยองวอนที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ มาทาบทามเราให้เรามาทำงานเป็น plastic designer ซึ่งเราก็ได้เป็น plastic designer คนแรกที่เป็นคนไทยที่ทำงานในโรงพยาบาลศัลยกรรมที่เกาหลีค่ะ
จะบอกว่าจากที่ปุ๊กเนี่ยได้ทำเพจแล้วก็เป็น expert ทางด้านนี้แล้วก็ได้ช่วยผู้หญิงหลายๆคนเปลี่ยนชีวิตแม่กี่เคสละนะเคยนับไหม
ค่ะ ค่ะ เคยค่ะประมาณ 4,000 น่าจะ 4,000 เคสเกินแล้วจริงค่ะ
ฮะ ช่วยเหลือ 4,000 กว่าคนในการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนร่าง
ใช่ ใช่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 ค่ะพี่
ความสุขคือ
มีความสุขมากทุกครั้งที่แบบว่าเขาพิมพ์เข้ามานะ มันเป็นสิ่งที่แบบ หนูดีใจมากที่เขาพิมพ์ว่า ขอบคุณมากเลยนะคะชีวิตหนูเปลี่ยนไปมากเลย แล้วเขาบอกว่าเชื่อไหมพี่สิ่งที่หนูดีใจมากที่สุดก็คือ ที่หนูอยากมาบอกวันนี้ก็คือว่า คือทุกๆคนน่ะ เขาแนะนำลูกค้ามาให้อ่ะแนะนำญาติเขามาให้แบบคือบางทีทั้งครอบครัวเขามาหมดเลยอ่ะโดยที่ว่าหนูเป็นคนที่แทบจะไม่ใช้งบโฆษณาทางการตลาดเลยแทบจะไม่ยิง ad เลยยิง ad น้อยกว่าเจ้าอื่นเยอะแล้วบางทีเขาเห็นเจ้าอื่นยิง ad มากกว่าเขาบอกว่าทำไมไม่ยิงอย่างนี้ทำไมไม่ยิงอย่างนี้เขามาสอนเราด้วยนะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยแหละเป็นสิ่งที่หนูอยากตอบแทนหนูก็เลยตั้งเพจ อาจารย์ปุ๊กพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมมาเพื่อที่จะตอบแทนความเมตตาและความใจดีของลูกค้าตลอด12ปีที่ผ่านมา หนูอยากให้ความรู้ที่เป็นเกี่ยวกับด้านการทำศัลยกรรมตรงไปตรงมาโดยไม่คิดเชิงพาณิชย์โดยที่ว่าเวลาคนทักมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยจะแบบตีหัวเข้าโรงพยาบาล Jewelry ว่า Jewelry ดีที่สุด Jewelry is the best จะไม่มีหนูไม่พูดอย่างนี้นะถ้าตรงไหนที่เราดีเราจะบอกว่าเราดีจริงๆอย่างเช่นเรื่องตาอย่างเงี้ย Jewelry เขาเก่งจริงโอเคเราพูดแต่ถ้าเรื่องไหนที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบ คือบางที่เขาจะบอกเขาเก่งทุกอย่างพี่เข้าใจไหมแต่หนูจะไม่ได้พูดอย่างนั้นนะหนูเป็นคนตรงๆก็คืออันไหนที่แบบดีเราก็บอกดีอันไหนที่เขาไม่ควรทำเราก็จะบอกตรงๆว่าเขาไม่ควรทำไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาให้มันได้รายการอ่ะพี่
อืม อืม เราได้มีโอกาสถามทีมงานว่าคนที่เป็น expert ตอนนี้เรื่องศัลยกรรมเกาหลีที่ช่วยเหลือหลายคนและได้ผลลัพธ์เนี่ยเขาบอกว่าต้องปุ๊กเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากให้ปุ๊กมาแบ่งปันหน่อยว่า
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
หนึ่งก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปดูที่เพจหรือว่าเรามีช่องทางในการติดต่อและกระบวนการมันเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีความรู้สึกว่าไปเกาหลีหรอ มันจะปลอดภัยไหมอ่ะเพราะมันข่าวมันเยอะเนาะคนมันก็เมาส์กันเนาะ
เข้าใจค่ะ
แล้วก็แบบเอ๊ะแล้วใครจะดูแลแล้ว กลับมาแล้วมันจะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยให้เคลียร์ตรงนี้หน่อย
จริงๆตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะพี่ หนึ่งก็คือเรามีแฟนเพจก็คือเป็นแฟนเพจของ Jewelry Plastic Surgery Thailand นะคะอันนี้ก็คือเป็นแฟนเพจของเราแล้วก็มีแฟนเพจของอาจารย์ปุ๊กพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมซึ่งมีทั้งเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2แบบนี้นะคะแล้วก็ มีทั้ง TikTok แล้วก็มี
หนึ่งสองคือ
ใช่ก็คือเป็นตัวปุ๊กเองตอบหมดเลยค่ะแต่ว่าปุ๊กแยกเวอร์ชันกันเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2 เหมือนกันหมดเลยค่ะแล้วก็
อ่า อ่า
นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมเกาหลีว่าเฮ้ยถ้าแบบหลังมาแล้วหลังศัลยกรรมมาแล้วมีปัญหาทำยังไง ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะเรามีสาขาไทยอยู่
อ๋อสาขาไทยช่วยอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ สาขาไทยก็คือถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณ walk in มาที่สาขาไทยได้เลย
อืม
คุยกับเขาได้เลยค่ะ ซึ่งสาขาไทยกับปุ๊กเนี่ยจะลิงก์ตรงกันอยู่แล้ว
อ่า
ตรงนี้ปุ๊กแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ย ควรเลือกโรงพยาบาลที่มีสาขาไทยนะ
อืม
เพราะว่า จริงอยู่ว่าการทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ย ถ้าเลือกหมอที่เก่งโรงพยาบาลที่ดีเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันน้อย แต่คุณต้องเข้าใจว่าศัลยกรรมไม่มีคำว่า 100%
อืม
ถ้าเกิดว่าบางทีมันไม่ได้ผิดพลาด แต่ว่าคุณมีคำถามนิดนึงอย่างเงี้ยแล้วคุณกังวลอย่างเงี้ย คุณไม่รู้ติดต่อใครอย่างเงี้ยมันลำบากใจนะแต่ถ้าคุณแบบว่ามีโรงพยาบาลที่มีสาขาไทยอยู่
อืม
ให้เราสามารถที่จะไปหาเขาได้ความรู้สึกเราจะหายเยอะ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆบางทีคนไข้เลือดออกตานิดนึงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้เป็นอะไรเลย
ครับ
มันไม่ได้เป็นอะไรแต่เขากังวลไปซะแล้ว แต่ถ้าเรามีสาขาไทยอยู่เราก็มีความสุขถูกไหมคะ
อืม มันก็จะอุดความกังวลแล้วก็สบายใจ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
เออ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่ได้ผลลัพธ์เนี่ยเขาก็แนะนำต่อ
ใช่ค่ะ เขาแนะนำต่อ แล้วก็แบบบางทีก็ดึงเพื่อนดึงครอบครัวมาเชียร์เราแบบสุดหัวใจมาก
อืม
โดยที่เราแบบ คือเราขอบคุณเขามากเลย เราก็เลยรู้สึกแบบเราอยากจะแบบส่งต่อความใจดีเนี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ความรู้ที่เราแบบมีประสบการณ์จากโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีจริงๆ
อืม อืม
12 ปีที่ผ่านมาให้คนไข้โดยไม่จำกัดนะว่าจะต้องเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลเรา เพราะบางทีคนไข้โรงพยาบาลอื่นหาปุ๊กมาเยอะแยะเลย แล้วบางทีเขารู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาจะต้องทำยังไงดี
เดี๋ยวสำหรับคนที่ทำที่อื่นแต่แบบไม่มีทางออกคุณก็ให้คำปรึกษาเหรอ
มากเลย
อ๋อเหรอเยอะด้วยเหรอหลายเคสด้วยเหรอ
มากเลยมากเลยมากเลย มากเลยค่ะ มาก เน้นเลย เขาก็แบบว่าพิมพ์เข้ามาเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ปุ๊กจะเป็นคำตอบสไตล์ยุยง เพราะเราไม่ใช่คน ตีคนอื่นโอเคไหมคะ
อ่า
เราก็จะให้คำตอบสไตล์ว่าแบบ
อ่า
เฮ้ย แบบนี้เหรอ เออ อย่างเงี้ยธรรมดานะ อย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ แผลเป็นอย่างงี้เหรอ ธรรมดานะ ไม่ได้เกี่ยวกับการผ่าตัดนะ การเป็นบางทีแผลเป็นนูนอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับฝีเย็บหมอนะคะ
อืม
บางทีมันเกี่ยวกับ พันธุกรรมของคนไข้อย่างเงี้ย เราก็บอกตรงว่า เออ คุณต้องไปอย่างนี้อย่างนี้นะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางโรงพยาบาลเสีย 100% นะ คุณต้องติดต่อไปนะ ให้เขาฉีดยาสลายแผลเป็นอะไรเงี้ย คือเราต้องการที่จะ คือเราคุยเพื่อที่เราจะให้ทุกฝ่ายดีอ่ะ ก็คือคนไข้ดีแล้วก็ทางทุกฝ่ายดีด้วย เราไม่ได้ให้สิ่งร้ายกับคนอื่นนะคะ
อืม
อันนี้ไม่ได้แบบจงใจที่แบบว่าเป็นการพาณิชย์เลย บอกเลยค่ะ
อืม นี่คือเพจของอาจารย์ปุ๊กเดี๋ยวขึ้นให้นะครับไปติดตามสำหรับคอนเทนต์ที่ดูแล้วก็จะทำให้คุณ มีคำตอบกับหลายๆอย่าง เหตุผลที่เชิญปุ๊กมาเพราะว่าวันนี้เธอคือตัวเต็งเลยแหละครับในการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนโดยเฉพาะสาวๆให้มีความมั่นใจกลับมามากกว่าเดิม ถ้าเราตัดเรื่องของเงินพี่ว่ามันคือบุญใหญ่นะที่ทำให้คนมีความสุขและร่างกายมันเป็นของนอกกาย
ค่ะ ทุกวันนี้ ใช่
นี่คือของนอกกายนี่ของนอกกาย่
ใช
ตัดเล็บก็ได้ตัดผมก็ได้เอ๊ะทำไมจะตัดหน้าไม่ได้คือพี่ตอนนั้นพี่ติดเหมือนกันเหรอว่าแบบว่าโอ้โห ทำไมคนเรามันไม่ยอมรับสภาพ ในความเป็นจริงและสุดท้ายความพอใจมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมงั้นก็ไว้เล็บสีให้มันยาวเลื้อยไปเลยหรือไว้ผมอะไรแต่สุดท้ายมันก็ต้องมีการตัดมันก็ต้องมีการแปลง พี่ว่าศัลยกรรมวันนี้เรามองว่าก็เหมือนกับการย้อมสีผม
ใช่ค่ะพี่
ถ้าเราพอใจถ้าเราพอใจนะ
ใช่ค่ะ ใช่อยากให้มองว่าศัลยกรรมเนี่ยเป็นมุมหนึ่งของการพัฒนาศักยภาพตัวเองถามหน่อยว่าทุกวันนี้ทุกคนอยากจะพัฒนาศักยภาพหัวใจศักยภาพจิตศักยภาพความรู้ถูกต้องไหมคะแล้วทำไมเราไม่พัฒนาศักยภาพด้านความงามของเราล่ะคะ
อืม
ในเมื่อเราสวยงามมากยิ่งขึ้นเนี่ยโลกก็จะใจดีกับเรามากยิ่งขึ้น
อืม
ถูกต้องไหมล่ะคะดังนั้นเนี่ยอาจารย์ปุ๊กฝากไว้เลยค่ะ
ที่สำคัญเราจะชอบตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะเราจะรักตัวเองมากขึ้น